เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ปลายังนี่ ปลาไหนฮะปลาไหน หูพี่คิวยังจังเลยพี่น้องปลาไหนถึกเองนี่นี่ โอ้โหใส่ไงใส่ไง เอาละทำเรื่องเอาละลังนี่ ใส่ไงอยู่ใส่ไงอยู่ โอ้โหเรียกว่าบาป ลังนี่ ที่เก้าวะ สองตัวได้ไหมเนี่ย นี่ก็ได้ทั้งหน้าตัว นี่หน่อย สามหลังแล้วฮะ อู้มีคมเลย หัวอย่างเนี้ย มือสไนเปอร์
กับมือ
ไอ้มีแต้มแล้วน้องมือนี่
ที่คาด
โอเคครับผม นี่แหละครับเหยื่อของเขา หลังจากที่เขาเฮ็ดเบ็ดเรียบร้อยแล้วเขา ได้มาใส่เบ็ดดูคลองเนี่ยนะฮะ นี่คือเหยื่อของเขาครับผมเป็นปลาห้ากล้วยครับ action อย่างเด็ดเลยพี่น้อง โอเคครับพอใส่เบ็ดนะครับผมเดี๋ยวมาพ้อกัน มือแรงครับผมมือแรงผมจะพาพี่น้องมายามเบ็ดฮะเบ็ดเขามีอยู่11หลังครับผม11 12หลังฮะ12หลัง มีแต่เด็ดๆครับพี่น้องมีแต่หมายในเด็ดเลยเขาจะเลือกใส่มือนี้ฮะโอเคครับไปพ้อกันมือแรงครับผม สวัสดีครับ พบกันคือเก่าครับกับนอกเมืองครับชีวิตติดนอกเมืองครับผม หลังจากเมื่อเช้านี้ฮะเขาได้มาใส่เบ็ดไว้ฮะ11หลังครับผม11 12หลังเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็เวลา4 โมงครับพี่น้อง4 โมงกว่าๆครับผมเขาก็ได้โอกาสพาพี่น้องมาหยามเบ็ดเนาะพี่น้อง เบ็ดตรงนี้นี่เขาจะ หยามรอบแรกฮะ เดี๋ยวอีกรอบนึง เขาก็จะมาหยามอีกแค่นึงตอนแรงมือตอนแรงเนาะเพราะว่ามื้อก็ไปเฮ็ดงานนะผมเลิกงานมาเขาก็จะมาลองเบ็ดเนาะพี่น้อง โอเคไปพยายามไปกันเลยพี่น้อง ไปไกลกูนะ คันเบ็ดดินแล้วผม ไม่เราสุดท้ายว่ามั้ง1 2 3 4 5 6โอ้หลังสุดท้ายครับผม สุดท้ายแล้วให้ทุนเลยฮะ เอาละพี่น้องเอาละ ตอนนี้บอลลอนนะ นั่นนะนั่นนะพี่น้องนั่นนะ ปลายัง เอาขึ้นไปยังท่าน เรียกว่า ปลายัง พี่น้อง โอ้ปลาคอปลาคอเป็นบ่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ปลายังนี่ ปลาไหนฮะปลาไหน หูพี่คิวยังจังเลยพี่น้องปลาไหนหิดเร่งนี่นี่ ปลาไหนพี่น้องปลาไหน เดี๋ยวว่า ปลาไหนกินเหยื่อปลาครับผมเหยื่อลูกปลาฮะ เฮ้ย เป็นไปได้พี่น้องเป็นไปได้เอ้า เอ้า โอ้ โอ้บอกมาขนลุกครับพี่น้อง ผมนึกว่าป่าอย่างที่แรกนะ ที่แรกปลาไหนครับผม เอ้า ปลาไหนไม่กินลูกปลาเลยฮะ เห็นพี่น้อง เอาคือระเบิดก่อนครับผม อย่าว่าอย่าว่า โอ้โห โอเคเลยฮะตัวนี้ ไปไงเลยฮะ อันนี้ผมใส่เบ็ดเป็นเบ็ดสองดวงนะครับอีกดวงนึงเข่าครับผม แล้วมันไม่ได้แกะกัดป่าเนี่ย มันพี่น้อง บู นี่ครับให้เบิ้งพี่น้อง ใส่เบ็ดสองดวงนะครับผม อีกดวงนึงกอป่าครับผม <laughs> อีกดวงนึงกอปากฮะเข้าไปได้ไหน ว่าอาจจะมากินป่าเนาะพี่น้องปลาไหนเนาะ นี่ปลาไหนตัวผัวผมตัวยาวๆ บ่น่าเชื่อ โอเคครับผม มาหนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เขาก็จะ เพราะอยากมาพอมื้ออื่นเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เบ็ดทั้งเบิดแล้วพี่น้องหลังนี้หลังสุดท้ายเลยถือปลาพอดีครับผม เดี๋ยวมื้อตอนแรงฮะเดี๋ยวเขามาหยามอีกทีนึงครับผมเนาะ
บ่ดีจังพุ่นจ้ะแต่เบ็ดหลังนั้นโกงเลย ไม่รู้ว่าหยังกินนาคลากไปบ่วะ เบิ่งกันป่าหรือนาค เฮ้ยน่านาคมัน น่าจะลากขึ้นฟังนะอันนี้มันมุดไต่หญ้าไปนะอาจารย์ ป้าวะ มันปลาไหนวะอาจารย์ เออปลา นี่ให้หลังนี่ฮะ ไม่รู้ว่ายังดึงมาป่าบ่ นี่เลย โอ้มาคือว่าเป็นป่าเราจานดึงก็สิแม่ เนี่ยพี่น้อง ดึงขึ้นมาทั้งหญ้าแบบนี้บ่เป็นป่าคิดว่าบ่เป็นป่า โอ้เบ็ดงางเย็ดเค ปอด เบ็ดแบบรุ่นนี้ยังงางได้อ่ะ โอ้บ่น่าเชื่ออย่างวะ นี่เบ็ดงางครับผมนี่ โอ้เปลี่ยนไปได้ยังไง ปอดนี่อย่างวะ ไม่จาน ยังดึงกันวะ โอ้ ไปต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาจะเอาไปนี่ครับบ่มีเหยื่อเปลี่ยนนะผมเดี๋ยวเมื่อใดมีเหยื่อเขาก็ มาพอกันไหมเนาะ ป่าบอกว่าป่าว่าไว้นะป่ามันน่าจะลากขึ้นฟังนะ มีหอยหนูหอยตีนหนูอีหยังวะหอยตีนตุ้นมาเนี่ย หอยตีนตุ้นอันนี้อีหยังน้อยๆเนี่ยไหม ตุ้นบ่อีหยังอันนี้ก็นกฮะอู้ เดี๋ยว หาเห็ดบวงมาใส่พ่อหรือ เห็ดบวงมาใส่มันนกย่างเต็มไหมอาจารย์อาจารย์ใช่เนี่ย นี่ มีหอยตีนน้อยๆยังหนูยังไหม ไม่เหยียบนะไม่เหยียบนะพี่น้องเมื่อไหร่ถ้าได้มาใส่ พยายามไปต่อครับผม เบ็ดเรืออีก9ลังฮะ6 7 8 9 9ลัง มีแต่ขี้เด็ดครับผมไปแล้วพอกันจะพูดเลยฮะ นี่นะครับอยู่โซนนี้มีอยู่6ลังครับผมมาเบิ่งกันพี่น้องโอ้เดี๋ยวเบิ่งเบ็ด <laughs> ตาลังนี่ ไม่เป็นตาใช่ไหม อู้หูหูจาน เอาละลังนี่เอาละ โอ้ไปยังนี่ปลาดุกบ่ปลาคอ อู้ใส่เบิ่งใส่เบิ่งใส่เบิ่งใส่พี่น้องเบิ่งใส่ หูหูใส่ไงใส่ไง เอาละทำเอาละลังนี่ ใส่ไงอยู่ใส่ไงอยู่ อู้หูเรียกว่าบาป ลังนี่ ทีเด็ดเลยครับผม น้ำมัน ใส่ไงอยู่ต้องไปทะลุครับผมทะลุไปทะลุอ่ะ อู้ ใส่ดิพี่น้อง เรียกว่าบาป เรียกว่าบาปพี่น้องเอ้ย โลกว่าผม2 โลครับผม ยีด ไปติดฟังพี่น้องเอ้ย ยังไงปลอดภัยก่อนนะผม ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ที่เด็ดจานที่เด็ด นี่ ไส้นี่ใหญ่เลย โอ้โหตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวไป หนึ่งแต้มครับผม
วนมานานแล้ว
หมดมานานแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ก่อน ดูทางเขาอยู่นี่เด้อเดี๋ยวทางมีแต้มอีกเขาจะ อยู่แถวนี้เหลือ6ลังครับผมแต่ว่าหลังนี้เห็นนะ หลังนี้ไม่น่าจะถือครับผมคันเบ็ดบกโกงฮะ เบิ่งเหยื่อกันเหยื่อยังคือเก่าวะ อุ้ยว่าเหยื่อตาย เหยื่อตายปะนี่ ว่าตายครับผม เหยื่อว่าตายแต่ว่าตัวใหญ่ ไม่แน่ใจว่าปลาจะกล้ากินวะฮะ รุ่นบิ๊กไซเลยหลังนี้ เดี๋ยวพันมาจากรอบกัน ไปต่อกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเอา แล้วฮะหลังนี้ก็เอาละพี่น้อง นี่ฮะ จาน ยังขึ้นไหมพี่จานขนุนพี่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ยังมาทางเลย ยังมาทางเลย เรียบร้อยครับผมไปยังพี่น้อง มันไปยังนี่ปลาคอพี่ก็บอก เนี่ย ปลาคอเสือกเขาเงือก เสือกเขาเงือกครับผม ฮะ ยังพี่ละ เขาเงือก เนี่ยโอ้นี่เสือกกิ้วครับผม
ไอ้บอก442ว่าหาหาก่อให้นะวะ
ที่เก้าวะ
44 446
สองตัวได้ไหมเนี่ย
เลข อันนั้นออก44
ว่า
แม่งออก4ออก
โอ้หมันพี่เนาะ อย่าว่าบาป โอ้สองแต้มละ
หาหาใครนะ
สามแต้มกับปลาตะเพียปลาไหนครับผม
หาหาห้องกี่ได้
โอ้อย่าว่าบาปมันนะมันไอ้ลายงู <laughs> สุดยอดสุดยอด คลิปนี้
แต่ขาเดียว
เต็มเลยจัดให้พี่น้องเต็มเลยครับผม อาจารย์นะ โอ้ย เต็มเต็มมาเต็มเต็มครับผม มือนี่จัดให้เต็มเต็มนะฮะ โอเคไปหลังต่อไปแล้ว
พ่อแกให้
หลังนี้ตายป่ะ โอ้กับว่าตายว่าตายว่าตายพี่น้อง อันนี้ก็ว่าตาย ในหลังสุดท้ายเขาอยู่หันนะผม บึงเราก็น่าจะถือครับผม ตอนนี้เขา มีอยู่2แต้ม3แต้มกับป่าไหนครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ฝากกด subscribe นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ นอกเมืองพร้อมนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องกล่าวเข้ามา บ๊ายบายสวัสดีครับ ไปพบกันคลิปหน้าครับผม นี่ฮะ action ย่างโหดเลยพี่น้อง